จบละการที่มึงเปิดอะ
<laughs> เข้าไปซะ
เหี้ยไม่ คือมันเป็นเรื่องแสงสีขาวใช่ไหม
เออ เออ
ไม่นะ
เออ เออ
มันมีอยู่จร
เอิ
ง
อกูขอละโอ้ทางนี้
The night is coming, we have been forgotten. The darker creeps along without a sound. All this nasty biz, it gets so rotten. I think it's time to put this body in the ground. No one to trust, and I think it's getting closer, 'cause they're coming for us.
ยัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แย่แล้วใครมึงเป็นใครบอกกูก่อนไม่ใช่นี่ไม่ใช่เฟรมมันขาวจั๊วเลยมันไม่ใช่เฟรมมันไม่ใช่เฟรมมันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เฮีย
เฮ้ยเจ๊ตกใจ
ไอ้เหี้ย
ขึ้นก่อน เนี่ย
นี่ไอ้ปอนอยู่ที่มึงอันนึงใช่ไหม
ใช่อยู่ที่กูอันหนึ่ง
นี่กูมีนี่นี่แล้วก็นี่ครบละปะ
เอ้าครบแล้วดิ
เอาครบเหรอ
ใช่ปะ
ไปดิไป
ครบสี่อันแล้วเหรอ
เหลือกางเขนนะเหลือกางเขนนะแต่เอานี่ไปวางข้างล่างก่อน
เอ้า เอาไป อะไรวะ
เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเอากูออกไป
ฮะ
เฮล
อุ้ยอะไรอ่ะเข้ามาได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมัมมี่เหลือง
อ๋อ
มัมมี่สลิมเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
นี่ไง เอาไปเลยอุชบติ คาโนปีจ้า
อ้าว
ขาดอีก3ชิ้น
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยต้องใช้ relic ด้วยเหรอ กูอยู่ตรงหน้า warp นะเอา
วิ่งไปดิวิ่งไปดิ
relic มา
ไปหนึ่งสองสาม
ไป หนึ่งสองสามอะไรวะ
ไม่ได้เฟรม
ไอ้เฮียหลง
เฮ้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ย
จำสแก
ไอ้เหี้ย หัวหน้าจัดการมันเลย
โอ้ตอกดี ตอกดีตอกดีตอกดีคำดอยตอน
ใช้งานท่ามัมมี่ แป๊บไปเอา relic มาแล้วใช่ไหม
ไอ้แป๊ะตายแล้วแล้วเกิดใหม่ได้
อะไรเหี้ย
เอา
ไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยชิดโอ้ย ไอ้เรื่องโดนขายกลัวฟาดไอ้ขายละ
โอ้จบละ
สัตว์ไปสู่สุคติ ส่งสัญญาณดิเฟรม
ส่งอยู่เนี่ย นี่มามีคุยกันภาษาอะไรเนี่ย
ถ้าเกิดเราได้นี่ปุ๊บเราจะขาดอะไรไหมอู
พูดดีไป
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปอนโอ้เรียบร้อยไอ้ปอนตายละหมดสิทธิ์กลายเป็นคนละ
เอ้า เอ้า
เรียบร้อยเลยมึงคนเดียวแล้วโว้
ไอ้เหี้ย
ล้ม
อนุ
โอ้
เหลว
บิด ท่านอนุบิด
ไกลปะไกลปะ
อารุวิบอกไม่มีชีวิตรอบที่สองแล
ท่าน ไอ้เหี้ยมันมาจากไหนวะ
้ว ไอ้เชี่ยมันเดินเนียนมาทางขวาโคตรเนียนเลย
ท่านอนุบิด
ไปเดินตามตีมันเลย
กูอยู่ข้างล่างอ่ะกูอยู่ข้างล่างอ่ะมาไอ้นี่หน่อย
ใคร อยากเกิดเป็นมนุษย์ โอ้อนุบิดขวางอนุบิดขวางทางหน่อยเด็กแก
ไม่ให้เกิด
ไม่ ทางบันได
อ้าวกูเต้นได้ด้วย
แต่ตีไว้ตลอดนะ
อับชเฮซัมโอ้ยเชี่ยบอสไอ้เชี่ยบอสอู้มันตามหลังมึงไป
ไหน ชิบหายละหน่อยแก
โอ้ศพ
No time to relax เฟรม
เจ้านายมันอยู่ทางนี้เจ้านาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไอ้ปอน เมื่อกี้ไอ้ปอนโดน
เอา
ทาง
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เหี้ย อย่าลืมว่ะศพไอ้เหี้ยปอนทำมึน
เร็ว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  เอานี่
เอ้ยอย่าเอ้ยเอาเดี๋ยวก่อน
ชิบหายละ
บอสมาแล้วเจ้านายมันอยู่ทางนี้
ตรงนี้ปะเนี่ย
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
มันอยู่
เอ้ยก
ใช่ป่าวะไม่ใช่ดิ
ทางนี้
ดตีที่บอสไว้กดตีที่บอสไว้
เนี่ยบอสอยู่ทางนี้เนี่ย
โอ้โหใกล้พวกมึงมากเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ดีห้องกับดักอันนี้ห้องกับดักต้องเดินย้อน
เอาเชียละโอ้ยบับมี่หลง
นี่นี่นี่อูนี่นี่นี่มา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  เก็บเลย
เร็ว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 บอสมาแล้ว
บอสมาแล้วเฮ้ยมันเหมือนมันรู้อ่ะ
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เฮ้ยบอสมาทางนี้บอสมาทางนี้บอสควักมือเรียกบอสหน่อย
โอ้ต้องจุกต้องจุกเสาจุกเสาต้องจุกนะอันนี้ต้องจุกเอ้ยบอสมันเดินย้อนมาแล้ว
เออบอสโง่
หาย หายไปไหนอ่ะ
ไปละ
บอสถอยมาแล้ว
มันเดินย้อน
กลับแล้วกลับแล้วกลับกลับแล้วกลับ
เราต้องกลับทางนั้นน่ะ
จุ๊บ ใช่
เดี๋ยวกูดูให้
กลับทางอื่นไม่ได้
เก็บ
บอสไป
เฮ้ยบอส
เก็บ
ทางซ้าย
เดินซ้าย
บอสเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยไปทางขวาลงมาจากทางขวามาทางขวาเลยเร็ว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 
เดี๋ยวปลุกผมมี
ไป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  บอมมี่ทรพีเร็ว
ทางขวาเนี่ยเหรอไปทางไหนไปทางไหนกูต้องตามไป
นี่แหละนี่
ไปไป
อันนี้
แหละนี่
ไปไป
ใช่ไหม มา
นี่นี่นี่ไปไอ้เฟรมน้ำไอ้เฟรมน้ำเดี๋ยวกูปิดท้ายให้
นี่ตามมาตามมา ตามมา
เร็วมามี่ นำทางผมไปนับสำรวจรุ่นก่อน
เนี่ย แกไปเป็นคุณปู่ไปอธิบายให้หลานฟังโอ้แล้วบะหมี่นำทางให้
เออมัมมี่นะครับปู่เด็กก็โอ้เบอร์เจอร์ไอ้แก่
เฮ้ยจริงนะออกไปเป็นบ้าแบบตีโรงพยาบาลบ้าจบแบบ
เออ
bad ending เฮ้ยฉันพูดจริงนะบะหมี่
ไอ้ปอนดูหลังใช่ไหม
เออดูหลังดูหลัง
นำทาง
<laughs> แต่เด็ก
เฮ้ย
เจอกันทุกคน
boss fight เหรอ
วูฟ
ไฟโซ
เอากูไปได้
เอ้า
เอ้า
ไปได้แต่นานหน่อย
อ๋อเหรอต้องยืนแช่เหรอ
เออไม่ใช่ชนแล้ววะ
ใช่
อ๋อ
มหาสมบัติลับแห่งจูมันจิเอ้า relic ทำไม
<laughs>
relic หาย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อไม่หายบัก
อ๋อ อ่าหลอกให้ตกใจ
เอาละ
อ๋อ
Enter Portal วางของ
เฮ้ยกูอาจจะฟื้นคืนชีพก็ได้นะทำอย่างนี้
ไลท์เดอะ
อ๋อ
เอาละได้เวลาจุด
ทำพิธี
ไม่
เทียน
ทำพิธีคืนชีพ
พวกกูจะนั่งแล้วก็กดที่ขวา
จงออกมา
อูกาเด
เฮ้ย
โอกาเด ปากาเด เต้าหู้กาเด สุกี้โล
เฮ้ยมีเพลงด้วย
จงประทานพลัง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทัดอาโดบีท
ความกลัวในตามึงอ่ะ
จงประทานพลัง
จงทำให้ข้ากลับเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
จง เอาพลัง
เฮ้ย
เต้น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 
นี่มัน เฮ้ยอูทางวาร์ปหายไปแล้ว
เฮ้ย
ได้ละ
นายย้อนกลับไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
โอ้นายไม่ใช่
เฮ้ย
เอ๋อ
คนที่ถูกเลือก
เฮ้ย
เอา
ทัดอโนบีท
อย่าหลอนอนุบิส
จงให้วิญญาณกับข้า
เฮ้ยโอ้
ข้าขอปลดปล่อย
เฮ้ยมันเอาเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้
Protect the Ritual Altar เอ้าเฮีย
พี่อูตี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 มอนตีมอน
ตีตีตีโอ้ไม่เดี๋ยวกูพวกกูไม่ใช่กูตัวนี้นะกูพวกกูอยู่ด้านหลังนะ
ตี เฮ้ยไม่ออกออกพวกมึงออกยาเกกายาเกกาออกมาข้างหลังให้หมด
เออ
โอ้กูบูชาอย่างเดียว
เฮีย
โอ้ยตัวซ้ายตัวซ้ายไปตีมันเออ
โอ้
กูจัดการมันโอ้
เฮีย
โอ้จัดการมัน
นี่พวกกูจะเอามือกวักนะมันเป็นสัญญาณว่าคือพวกกู
เฮีย เฮีย
เออใช่
เฮีย
จัดการเลยพี่โอ
เฮ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลย
จัดการเลยพี่โอ
เฮีย เฮีย
<laughs>
เฮีย
เฮ้ยเอ้าไหพัง
เฮีย
เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างในไปดูหน่อยดิ
เฮีย
มันดูดวิญญาณออกจากไห
น้อยเฮีย
มาเรื่อยๆเลยวะ
ไม่มีใคร สามารถ
สู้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 โอ้สู้สู้พวกกูเหมือนซ้อมเหมือนบ๊อบบี้กองเชียร์
เฮีย เฮีย
เออมันมีกองเชียร์ไอ้เหี้ย
เฮียลีดเดอร์ไอ้สัส หน่อยปานตะวัน
ไอ้เหี้ย
ปานเพลิงรูปแบบที่8
รอดชีวิตกลับไปเล่าไม่มีใครเชื่อ
ใครจะไปเชื่อวะ ไอ้ดับไม่
มีไม่ช่วยตีแล้วนะช่วยเต้น
เอ้ยไอ้เชี่ยอย่าตีเครื่องเส้นกู
อะไรเมื่อไหร่จะจบวะ
นั่นดิ
น่าจะหมดแล้วนะ
ตีเครื่องเส้นกู
เฮ้ยไหเปิดหมดแล้วเราจะคืนชีพได้สำเร็จแล้ว
หมดยังเนี่ย หมดยังเนี่ย
เฮ้ย
จงคืนชีพ เอาเพลงดับแล้ว อ๋อ
อ๋ออ้าวไหปิด โอ้ again
อะไรวะ จบ
มาอีกแล้วอ้าวไม่ใช่
บอสเหรอ
ฮะ
ฮะ
อ้าวโหเป็นไร
โอ้ อะ อะไรกัน
เป็นอะไร ฮะ
เฮ้ยอะไรวะจบหรือว่า
ยูได
กูได้เงินกี่ล้าน
เม็ดจ่ายแบนิสได้เงิน
กูได้เท่าไหร่
1,600 เย้
ฮะจริงเหรอ1,600เลยเหรอ
โอ้
1,691 XP 1,000
คุณเสียชีวิต XP 15
ชิวเวล22
ฮะ
อ่าอ่าอ่า อันนี้ไม่ใช่แค่เอาของออกมาเว้ย กูขับไล่วิญญาณเม็ดจายชั่วร้ายออกไปจากพีระมิดนี้เลย
อ่า
โอ้โหเวลนำดิ่งเลยเหรอ
คือพิธีไล่วิญญาณสินะ โอ้ยช้อปปิ้งดีกว่าช้อปปิ้งดีกว่า
โห โอ้
โอ้เขาช่วยเหลือจากมัมมี่น้อยทั้งสามตัว
ไอ้
เนี่
<laughs>
เยอะเยอะเลยสุด
ยได้โคตรเยอะถึงว่าแม่งยาก
เชี่ยกว่าจะ
โอ้
โอ้โห map กว้างชิบหายไม่น่าปรับหมก
เฮีย
map hard เลยสุด
ก็จบไปกันนะครับสำหรับไล่มัมมี่
เหนื่อยจริงๆ
ดีกว่าเออดิสัตว์นั่งจนปวดแขนเลยเฮีย
แต่อย่างน้อยเห็นตอนจบที่แท้จริงนะ
อ่าจบ
ดีนะ
โอ้
บอสแม่งง่ายอะ
เราจะเก็บทุก
ถ้าบอสมันเป็นตัวแบบโหดๆแล้วก็
เร็ว